จากคู่จิ้นสู่คู่จริง เปิดตัวคู่รักใหม่สะเทือนวงการ ภาพโป๊แตกจูบกันในรถ งานนี้ทำเอาเหล่าชาวเรือทอมดายาต่างปลื้มใจกันไปตามๆกัน เมื่อมีปาปารัสซี่ตาดี สามารถจับภาพหลักฐานว่าทอมโฮแลนด์และเซนดายากำลังเดทกันได้คาหนังคาเขา ปาปารัสซี่สามารถจับภาพนี้ได้เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2021 ที่ผ่านมา เป็นภาพที่ทอมกำลังเดินออกมาจากบ้านของเซนดายาพร้อมคุณแม่ของเธอ หากใครที่ติดตามคู่นี้มานาน ก็คงจะทราบดีว่าทั้งคู่เป็นเพื่อนสนิทกัน และไปมาหาสู่กันอยู่บ่อยๆ จึงทำให้หลายคนคาดไม่ถึงว่าทั้งทอมและเซนดายาจะเดทกัน จนทั้งคู่เดินขึ้นรถไป ซึ่งในปี 2017 ก็เคยมีข่าวลือว่าทอมและเซนดายาเดทกัน แต่สุดท้ายเราก็เห็นว่าทั้งคู่ต่างมีภาพเดทกับคนอื่น จึงทำให้หลายคนไม่ได้ปักใจเชื่อกับข่าวลือนี้มากนัก อย่างไรก็ตามภาพเซตนี้ทำให้เราทราบกันแล้วล่ะว่าทั้งสองเดทกันจริงๆ เรียกได้ว่าหลักฐานคาตาเห็นแบบจะๆจังๆเลยทีเดียวเชียว